ถามใครใครก็ต้องชอบความสบายใจถามใครใครก็ต้องชอบชีวิตไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อน ชอบปกติสุขแต่เหตุใดเราดันเผลอหรือขาดสติ ทิ้งซึ่งศีลทิ้งซึ่งหลักประกันชีวิตที่จะมาคุ้มครองตัวเราคือศีล ถ้าเรานั้นไม่ทิ้งศีลเรารักษาศีลมันคือหลักประกันชีวิตก็คุ้มครองก็เหมือนกับบ้านที่มันมีหลังคามีกำแพงทุกอย่างปกป้องเราหมดกันจากฝน กันจากฝุ่นใดๆก็แล้วแต่ปิดมันไว้ป้องกันไว้เป็นหลักประกันอย่างดีคือศีล ละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นชีวิตสัตว์ใครใครก็รักชีวิตใครใครก็รักละเว้นจากการลักขโมยของเขา ละเว้นจากการประพฤติผิดในลูกเมียผู้อื่น ชีวิตใครใครก็รักครอบครัวใครใครก็รักไปผิดของเขาเขาก็โกรธแค้นทำลายชีวิตกันและกัน ละเว้นจากการพูดยุยงส่อเสียดเพ้อเจ้อพูดปดพูดเท็จ พอมีฉะนั้นแล้วไปทำเช่นนั้นเขาก็โกรธก็เอาชีวิตกันอีก ละเว้นซึ่งการดื่มของมึนเมาโอบางคนไม่ยอมละเว้นก็ไปขับรถสุดท้ายชีวิตต่อชีวิตชีวิตต่อชีวิตข่าวแล้วข่าวเล่าข่าวแล้วข่าวเล่า ดันเอาชีวิตไปแลก กลายเป็นข่าวเสมอ ดังนั้นถ้าเรานั้นได้ละเว้นอย่างน้อยที่สุด5ข้อนี้แล้วมันก็เป็นหลักประกันชีวิตให้อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นขึ้นพร้อมกับนี้เราได้ฝึกใจจากการทำสมาธิทุกวันยิ่งเป็นหลักประกันชีวิตที่ดีทำให้เราเกิดสติเกิดปัญญาในการรักษาซึ่งศีลรักษาชีวิตปลอดภัยราบรื่นราบเรียบอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเอง มีหลักไว้ชีวิตจะได้อายุยืนขึ้น สุขกายสุขใจขึ้นครอบครัวก็ร่มเย็นขึ้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร